เรื่องราวในยุคปัจจุบันวัดวามีอะไรให้ไปกราบไหว้บูชาแบบนั้นเป็นพุทธพาณิชย์ไหมเจ้าค่ะเห็นวัดแต่ละวัดมีกันแทบทั้งนั้น สมัยนี้เรื่องราวมันมากมายหลายอย่างวัดวาสมัยนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่เหมือนในอดีตแต่ว่าค่าใช้จ่ายเหล่านั้นแต่ว่าต้องเป็นเงินกองกลางของวัดนะต้องมีส่วนกองกลางที่จะจัดการเรื่องเงินเช่นค่าน้ำค่าไฟวัดแต่ตอนนี้หลายคนเห็นหลายวัดคนมาทำบุญวัดวามีบางอย่างเช่นรูปปั้นเหล่าเทพที่มาให้กราบไหว้บูชาหากถามว่ามันผิดหลักไหมมันอยู่ที่การจะให้อุบายในธรรมสำหรับสิ่งเหล่านั้นเพราะเหล่าเทพอาจบอกให้คนมากราบไหว้ว่านี่คือการระลึกถึงคุณความดีของเทวดาได้คือเทวดานุสติแต่ไม่ได้สอนให้งมงายละทิ้งที่พึ่งของชาวพุทธคือพระรัตนตรัย หากมองในแง่ของวัดถ้าทำอย่างถูกต้องว่าสิ่งเหล่านี้คือการกราบไหว้ความดีแต่ไม่ให้ยึดเป็นสรณะแทนพระรัตนตรัยหากสอนในมุมถูกต้องก็ไม่มีอะไรที่น่าตำหนิมากนัก แต่หากสร้างรูปปั้นมาให้กราบไหว้แต่สอนให้งมงายมากเกินไปและจุดประสงค์หลักคือดึงเงินเข้าวัดวาแบบคนเขาพูดกันคือวัดครึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งอันนี้ไม่สมควรการที่วัดหลายที่ทำกันจะเป็นแบบพาณิชย์หรือไม่ต้องดูการวางตำแหน่งของหลักคำสอนที่ถูกต้องควบคู่ไปด้วยเช่นวัดอื่นมีแต่อาจไม่ได้สอนหลักคำสอนที่ถูกต้องที่ให้กราบไหว้รูปปั้นเหล่าเทพหรือมาขอพรตามศรัทธาได้ การที่วัดฝั่งหมู่บ้านพวกเราจะทำบ้างอย่างน้อยเป็นกุศโลบายให้คนเข้ามาวัดทำบุญแล้วค่อยสอนพวกเขาเหล่านั้นให้เห็นตามความเป็นจริงว่าเหล่าเทพนั้นกราบไหว้ขอพรได้แต่ไม่ใช่สรณะที่แท้จริงสอนให้พวกเขาทราบถึงเรื่องราวการที่ให้พวกเขาเข้าใจก็สามารถนำรูปปั้นเหล่าเทพมาวางไว้ในวัดวาตามสถานที่สมควรได้อย่าลืมว่าศรัทธาอย่าไปขวางของใครมันจะเป็นแรงต้านเยอะเหมือนที่มีคนถามหลวงพ่อลีว่าทำไมท่านต้องสร้างพระเครื่องวัตถุมงคลท่านก็ตอบแนวว่าท่านทำนาไม่ใช่แค่ต้องการเมล็ดข้าวอย่างเดียวฟางข้าวท่านก็เอาดังนั้นไม่ปฏิเสธคนที่เอ ขายังบารมีไม่ถึงที่ยังต้องการฟางข้าวก็ยังดีกว่าไม่ชี้นำทางที่เขาจะสร้างบารมีต่อไปหรือหลวงปู่ดูหลวงปู่แหวนท่านก็เคยบอกว่าดีกว่าให้คนหันไปนับถือของไม่ดีแต่พระเครื่องมีรูปพระพุทธเจ้าอยู่อย่างน้อยเวลาจวนตัวพวกเขาจะนึกถึงบารมีพระขึ้นมาบางคนอย่างพวกเราเจออะไรกับขันยังจับพระเครื่องจนแน่นขอหลวงพ่อท่านช่วยผมด้วยช่วยหนูด้วยเห็นไหมยังระลึกถึงคุณของพระที่ห้อยที่นำมาติดตัว ยังดีกว่านึกถึงเปรตต่อศูนย์ช่วยหนูด้วยช่วยผมด้วยใช่ไหม ดังนั้นการที่วัดวาจะมีรูปปั้นเหล่าเทพไว้ในวัดจะมองว่าเป็นการดึงคนในเชิงพาณิชย์ไม่ต้องดูเจตนาด้วย อีกอย่างวัดวาเหล่าเทพก็อยู่ดูแลอยู่แล้วอย่างวัดท่าซุงของหลวงพ่อวัดท่าซุงท่านก็มีรูปปั้นท้าวมหาราชทั้งสี่เป็นต้น แต่ท่านก็สอนให้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านและให้มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่งดังนั้นต้องแทรกคำสอนที่ถูกต้องไปด้วยจึงจะเป็นการนำองค์เทพมาให้คนกราบไหว้บูชานั่นคือการทำที่ถูกต้องหรือบางวัดอยู่ห่างจากบ้านวัดวาแห่งตนจะไปทำบุญที่อื่นไปกราบไหว้เช่นท้าวเวสสุวรรณหรือท่านอื่นหากมีการนำหลักคำสอนมาสอดแทรกเป็นกุศโลบายดึงคนเข้าวัดก็จะเป็นการไม่สมควรอย่างไรดีกว่าให้พวกชาวบ้านลำบากเดินทางไปไกลหากวัดวาหมู่บ้านตนมีก็จะสามารถมาทำความดีวัดวาแถวบ้านตนได้สรุปแล้ววัดวานั้นจะเป็นการหากินในเชิงพุทธพาณิชย์ไหมต้องดูที่ คำสอนและการให้ความรู้แก่ผู้ที่มาว่าได้รับคำสอนแบบไหนและผู้ที่อยู่ในวัดวาวางจิตตนเองแบบไหนมากกว่าจะเป็นพุทธพาณิชย์หมายอยู่ที่วัดวาที่นำรูปปั้นเหล่าเทพมาตั้งไว้จะตั้งให้คนมางายหรือตั้งไว้สอดแทรกเป็นกุศโลบายให้คนเข้ามาทำบุญแล้วสอดแทรกคำสอนที่ถูกต้องไหมอันนี้คือต้องดูตรงนี้นะ